อันนี้ก่อนปลูกเราจะใส่ปุ๋ยตัวนี้นะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ด สูตรยี่ห้า เจ็ดเจ็ดอะไรเนี่ยนะครับ กับไอเชื้อรา ของอะไรของโซตัส อันนี้หนึ่งลิตรนะครับผม อันนี้ยี่สิบห้ากิโล รองพื้นทั้งหมดสามไร่นะครับยี่สิบห้ากิโลทั้งหมดสามไร่ ประมาณหนึ่งหมื่นหมื่นกว่าต้น หมื่นกว่าต้นนะครับ เราจะใส่ไปในถังแล้วก็ละลายทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง แล้วก็ปล่อยไปกับปั๊ม อันนี้เป็นตัวดูด ใส่ยาง เราจะจุ่มลงในนี้ดูดไป ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนปลูกนะครับ อันนี้เราปลูกไปแล้ว ทั้งหมด หนึ่งไร่กว่า เหลืออีก ประมาณสองงาน เราก็จะ ปล่อยน้ำปุ๋ยตัวนี้ไป เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปุ๋ยมันแพงนะครับ ยูเรียก็สอบละพันสี่ ตัวนี้พันสามจาริเฟสพันสามนะครับยี่ห้ากิโล เป็นปุ๋ยเกล็ด เราก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่า ละลายง่าย จะลองดูสูตรนี้ก่อนนะครับ อันนี้ปลูกไปแล้วนะครับผม ตัวนี้ อันนี้ปลูกไปวันที่สิบห้า อันนี้วันที่สิบเจ็ด ปลูกไปได้ สองสามวันละ ประมาณนี้ครับ อันนี้กลุ่มผ้า นี้เป็นสายยาง เราล็อกไว้ อันนี้เราก็จะเอา ไม้มาปักหลัก แล้วก็มัดเชือกไว้ ต้นละหนึ่งท่อน อะไรต้นละหนึ่งอันประมาณประมาณนี้นะครับ อันนี้ปลูกเรียบร้อย เหลือฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นเป็นแปลงยาว แปลงนี้เราใส่ไปแล้วนะครับ ไอ เราแบ่งปุ๋ยใส่นะครับผม แปลงนี้เราใช้ ทั้งหมดกี่กิโลนะ หนึ่งไร่ แบ่งให้เท่าๆกันก็พอแล้วครับผม โอเคครับผม อันนี้ก่อนปลูก เราจะใส่แบบนี้นะครับ ทดลองครับ แปลงแปลงแรก ปุ๋ยแบบสูตรแรก